โอเค เรามาต่อกันอีกสักนิดหน่อยดีกว่านะครับผม กับอีกสี่แบบปืน เยอะไหมล่ะครับทุกคน เยอะครับ เยอะ เพราะว่าต้องรีบตามตี้หญิงให้ทันนะครับ ตี้หญิงผม ผมลุย mission ไปยันแบบ chapter ไม่ใช่ chapter mission ที่สามสิบนิดๆแล้ว สามสิบสอง สามสิบสามเนี่ยครับ เออ ไปไกลแล้วนะครับสำหรับตี้หญิง ก็เลยต้องตามให้ทันนิดนึง สำหรับตี้ชายผมต้องตามให้ทันหน่อยเนาะ ผมก็เลยต้องตามให้ทัน Let's go ทีม Deathmatch นะครับครั้งนี้ เอาตุยแล้วเหรอ <laughs> ใช่เออ ใช่ผมยิงไกลเนาะ Crazy Bagger มันจะมีความพิเศษกว่าปืน Honey Badger ตรงที่นี่กระสุนจะยิงออกเป็นสามแฉกนะครับ เห็น damage ต่อหนึ่งนัดมันน้อยใช่ไหม แต่พอยิงจริงๆ แรงโคตรเลยนะ แรงโคตรโคตรเลย แรงโคตร โคตรอภิมหาแรงอ่ะ อืม เอาจัดการไปแล้ว โอเค ซาวแนวปฏิบัติการเลยอ่ะ อืม เป็นแบบ พวกแนวแบบไอ แนวปฏิบัติการ หยุดผู้ก่อการร้ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นพวกหยุดผู้ก่อการร้ายเหมือนกัน แล้วก็เป็นการหยุดผู้ไม่ไม่ประสงค์ดีด้วย อ้าว จบแล้ว <laughs> นี่เนี่ยยิงยิงทิ้งสองนัดเลย ชอบ Strike Force Heroes ภาคสามอย่างหนึ่งตรงที่แบบแบบ sound เกมอะไรอย่างเงี้ย มันเล่นเอาผมขนลุกหลายครั้งมาก อืม ทำให้เราผมว้าวทุกครั้งเลย โอเคมา ปืนกลหนักอีกแบบปืนนี้ สองแบบปืนนี้จะได้อะไร กด สร้าง ปืนกลหนักที่มีชื่อว่า ซอล หรือ เอส เอ ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ ปืนกลหนักและเครื่องฉีด Freeze Ray นั่นเองนะครับผม หรือเครื่องฉีดน้ำแข็งนั่นเอง เอากวินไปแล้วกันเนาะรอบนี้ Let's go โอ้โห ซาว ซาวร้าวใจแก ฮัลโหล นี่แน่ จะฆ่าพี่จะฆ่าให้ตายไอ้น้อง พี่มันเลเวลไหนแล้ว อุ๊ย <laughs> โม้มาหน่อยตายเลย รีบกี้รีบวิ่งเลยลูก รีบวิ่งไป โอเค วิ่งไปเลย เดี๋ยวคุ้มกันให้ ขอบใจมากเลยนะเพื่อน ขอบใจมากเลยเพื่อน นี่แน่ <laughs> ตายคาที่ บอทฝั่งตรงข้ามคือสู้เราไม่ได้เลย นี่แน่ นี่แน่ เอาโอเค thank you เออ ช็อกเกอร์เทเรนพัง แทนที่ด้วย Rocket Sentry เจ๋ จะขโมยให้ได้ต้องขโมยให้ได้ไอ้น้อง เอา ฟันไม่โดนซะเลย ระวังตุยแน่ ว่าแล้ว นี่แน่ ไปแล้วบ่า <laughs> โอ้ย ไปแล้ว ไม่รอใครแล้ว แง รอเพื่อนเกิด รอรอรอโอเคล่วง โอเค <laughs> มันไวมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูคิว แล้วก็จำนวนการตุยดิ โอ้โห โคตรเร็ว โอเค ทองนะครับ โอ้ ปืนระเบิดอีกแล้ว กับ ปืนกึ่งอัตโนมัติ โอ้ ทีม deathmatch นะครับผม เอาการเรตออกเนาะ ทีม deathmatch มันสี่ สี่ วี ฮะ ห้าลุมสี่ได้เนาะ จะประเมินสถานการณ์แล้วเนาะ Let's go มาสิ ใครมันจะแน่กว่า <laughs> หน้าตาก็เหมือนกันเด้ เอา อย่ามาเชะ นี่แน่ นี่แน่ ฟัน ฟันที่หน้าแหกเลย อีชนี หุ่นยนต์ตัวนี้เห็น เห็นใคร อีหุ่นยนต์ตัวนี้เห็นใครฟันหมดนะคะ โดยเฉพาะชนี นี่ไง อีชนี เอายิงไม่ถึงอีก เอ้ย กลับมาได้เลยที่นี่ไม่มีใครช่วยหล่อนในทั้งนั้น เอาเพื่อนตาย แหมใช้ปืนทองเหรอ เฮ้ยระวังตาย โอเค กำลังจะบอกเลยว่าระวังตุย ถ้าตุยจะช่วยลำบากอีก นี่แน่ นี่แน่ <laughs> ถ้าตุยจะช่วยลำบากไม่ใช่หรอก แล้วเป็นคือสี่ สี่ วี ห้า ฝั่ง คือฝั่งผมมีแค่สี่คนอะ ตีฟันไปเลย โอ้โห รัสตี้โลกช่วยแม่ได้มากเลย อ้าวแล้วบั๊กอีกเออ <laughs> เนี่ยแหละคือผมไม่อยากให้บอทเล่น Rusty เลยอ่ะ คือ เล่นโง่มาก บอทพวกเนี้ย เล่นเล่น Rusty ได้โง่มาก คือทำแบบเหมือนเล่นไม่เป็นอ่ะ เนี่ยแหละผมเกลียดมากเลยอ่ะ บอทแบบนี้ที่ผมน่าคือน่าเกลียดโอเคเรารีบไปกันต่อเลยนะครับ ที่มันตัดไป เพราะว่าพื้นที่ผมจะเต็มนะครับผม ปืนระเบิดปืนนี้ได้ ได้มาเป็นปืน เอ็ม เค สามสอง นะครับผม แล้วก็ปืนกึ่งอัตโนมัติ ปืนนี้มีชื่อ ดี เอส อาร์ หนึ่ง นั่นเองนะครับผม โอเค มีต่อ part สาม